เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราประจำเดือนออกได้ดีนะคะ ก็จะทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะคะ การที่เกิดถุงน้ำก้อนเนื้อการติดค้างของเก่านะคะ ก็จะลดลงแบบนี้เป็นต้นนะคะ สวัสดีค่ะ หมอแป้งแพทย์แผนไทยพิรมน การกุวิทิตจากคลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจอโรคยานะคะ โรคของผู้หญิงนะคะที่มาหาหมอที่คลินิกนะคะ เป็นอันดับต้นๆนะคะ ก็คือถุงน้ำก้อนเนื้อนะคะนะถ้านานๆเข้านะคะ น้ำเหลืองเสียนะคะ ก็เป็นมะเร็งอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ต้นเหตุนะคะมันเกิดได้อย่างไรนะคะ ต้นเหตุในทางการแพทย์แผนไทยนะคะ ก็มาจากประจำเดือนนะคะ ออกไม่หมดในแต่ละรอบเดือนนะคะ ก็เลยสะสมหมักหมมนะคะทำให้มันเป็นถุงน้ำก้อนเนื้อขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นแนวทางการรักษานะคะ ก็จะต้องปรับให้ประจำเดือนออกได้ดีขึ้นนะคะ ถุงน้ำก้อนเนื้อตรงนั้นก็จะค่อยๆยุบลงไปนะคะ ตามรอบนะ เร็วช้าก็แล้วแต่คนนะคะ ถ้ามีลักษณะมะเร็งร่วมด้วยนะคะ เราก็จะปรับพวกธาตุน้ำธาตุไฟใหม่นะคะธาตุไฟก็คือถ้าในตัวเราไม่ร้อนเกินไปนะคะ เราก็จะไม่ผลิตเซลล์ต่อเนื่องอย่างนี้นะคะ ในทางการแพทย์แผนไทย ส่วนธาตุน้ำนะคะ ถ้าเลือดน้ำเหลืองเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็จะทำให้สภาวะที่พวกนี้มันอยู่ไม่ได้นะคะ แล้วเชื้อมันก็จะฝ่อลง แล้วส่วนที่มันเป็นก้อนมันก็จะค่อยๆยุบลงนะคะ เหมือนเราเป็นสิวหรือเราเป็นฝีด้านในนะคะมะเร็งนะคะ ในทางแผนโบราณนะคะ เรียกว่าฝีนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูแลตัวเองดูแลสุขภาพดี ประจำเดือนออกดีนะคะ ขับถ่ายดี ก็จะเป็นการลดความร้อนที่เลือดนะคะ แล้วก็น้ำเหลืองก็จะถูกกระทบน้อยลงนะคะ ตัวเราก็จะสะอาดมากขึ้นนะคะ ภายในก็จะมีการปรับสมดุลข้างในนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องประจำเดือนสำคัญนะคะ วิธีการสังเกตประจำเดือนตัวเองนะคะ ให้ดูนะคะว่าก่อนที่จะมาตัวเองเป็นอย่างไรนะคะ มีอาการปวดหัวไหมหน่วงที่ท้องหรือหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดี ปวดตามเนื้อตามตัวหรือเปล่าแบบนี้นะคะ ให้ลองสังเกตดูนะคะ แล้วก็เอาข้อมูลตรงนี้มาบอกหมอนะคะ เวลาเรามีนัดตรวจกันนะคะ หรือเราจะตรวจทางไกลก็ได้นะคะจำนวนวันที่เรามีประจำเดือนนะคะ เรามีประจำเดือนครั้งละกี่วันนะคะ ให้เราลองสังเกตดูนะคะ ว่าแต่ละวันนะคะ ลักษณะประจำเดือนสีเป็นยังไงนะคะนะมีลิ่มเลือดไหมมีปวดท้องหรือเปล่านะคะ ในขณะที่ปวดท้องประจำเดือนออกดีไหมมีเวียนหัวบ้านหมุนหรือว่าปวดหนักที่หัวหรือเปล่านะคะนะให้จดบันทึกแล้วลองเช็คอาการตัวเองไว้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เวลาเราดูแลสุขภาพนะคะ ระหว่างช่วงมีประจำเดือนนะคะ งดน้ำแข็ง น้ำเย็น มะพร้าวนะคะ ไอติมแบบนี้นะคะนะให้งดนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินของเย็นนะคะ ในช่วงที่เรามีประจำเดือนนะคะ ก็จะทำให้ประจำเดือนออกไม่ดีออกไม่หมดนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าประจำเดือนเราออกดีไม่ดีอย่างไรนะคะ ให้เราดูนะคะว่าอย่างเดือนนี้ค่ะ ถ้าช่วงมีประจำเดือนแล้วสิวเราขึ้นนะคะ ก็แสดงว่าเดือนที่แล้วประจำเดือนออกไม่หมดนะคะนะหรือว่าลักษณะประจำเดือนที่ออกมานะคะ เป็นลิ่มเป็นก้อนนะคะนะหรือออกไม่เยอะแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่า สมดุลภายในเรานะคะ เสียสมดุลไปนะคะ จะต้องมาปรับจูนร่างกายใหม่แบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำในการดูแลตัวเองนะคะ งดของแข็งของเย็นนะคะนะลองไปปรับดูนะคะ